สวัสดีค่ะ สวัสดี คณะผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ จบจนถึงคณะผู้บริหาร และเพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตรานะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 นะคะ ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะคะ เวลาตอนนี้ก็ 9 โมง 26 นาทีนะคะ ก็ตื่นเต้น เนื่องจากว่า ตอนแรกเนี่ยเตรียมการเอาไว้นี่คือคณะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ย จะต้องมาร่วมประกอบพิธีกรรมเนี่ย5ท่าน ปกติเราจะใช้แค่ 2-3 นะคะสำหรับ VVIP แต่ ครั้งนี้เคลื่อนพลไม่ได้นะคะ เคลื่อนพลไม่ได้ทำการ อัญเชิญระดับสูงมาค่อนข้างที่จะแล้วก็เคลื่อนได้ละ แต่ว่าต้องเป็น 9 ท่านนะคะ คณะผู้เชี่ยวชาญแจ้งว่าคุณรันไม่เคยมีพิธีกรรมไหนที่จะใช้คนเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่พิธีกรรมไหว้ครูที่มารวมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายอะไรประมาณนั้นนะคะ วันนี้ก็มีสถานการณ์ป่วนๆนิดนึงป่วนๆนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะกำหนดเลื่อนก็เอาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วแต่บารมีเปิดเลยค่ะ ว่าจะเป็นช่วงไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าวันนี้สำคัญจริงๆ ขนาดดอกบัวนี่หาซื้อไม่ได้เลย ทั่วจังหวัดนครราชสีมาไม่มีดอกบัว จริง ค่ะ ต้อง import มาเลยนะคะ สั่งมาแล้วนะคะ ก็สั่งมาแล้ว ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ที่สามารถที่จะแอปพูฟเรื่อง เงินร่วมในการทำบุญนะคะ อนุโมทนาสาธุทิพย์ตามสัญญานะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคณะท่านที่โอนเงินมาได้นะคะ เดี๋ยวรันขอให้ ดวงจิตดวงวิญญาณของทุกๆคณะท่านนั้นได้มาประสิทธิและประจบลงที่ ตรงนี้บ้านตรงนี้เพื่อประกอบพิธีกรรมทุกๆดวงจิตดวงวิญญาณตามสัญญานะคะ ก็ขอเชิญ พลังงานทุกๆพลังงานเข้ามาร่วมประสิทธิที่ตรงนี้นะคะ ก็ณที่หมายนี่ก็ ป่วนนิดนึงนะคะ ทางผู้เชี่ยวชาญแจ้งว่าถ้าเป็นงานของคุณรันต้องรีบมาเร็วเคลมเร็ว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องปฏิบัติการภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงต้องเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กันพลาดแล้วก็กันคลาดเคลื่อนนะคะ เกี่ยวกับตรงนี้แล้วก็ คุณรันขออยู่ในห้องสังฆทาน เพื่อกันคนกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่อยากเจอใคร ยังไม่อยากเจอใคร ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆนะคะ ตื่นเต้นมากๆ ก็ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ รันจะบอกว่า เซตบวชทั้ง 11 คนที่รันยังไม่ให้รันเอามาร่วมพิธีกรรมนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ลูกค้าที่ยังไม่ได้สินค้าจากรันเนี่ย ของเอาไปร่วมพิธีกรรมหมดเลยนะคะ ก็แล้วก็มีของที่เพื่อนๆบางท่านนี่เอามาถวายสังฆทานรันก็เอาเข้าร่วมหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าพิธีกรรมในวันนี้เป็นพิธีกรรมตีหลักนะคะ เป็นพิธีกรรมตีหลักปราบนะคะ8ทิศ เพราะฉะนั้นของที่ปลุกเสกในวันนี้เนี่ยจะเป็นสายปราบทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่สายเมตตานะ เป็นสายปราบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งปราบแล้วก็โปรดนะคะ เหรียญมี2ด้านเสมอ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกด้านไหน นะคะ ประมาณนั้น แค่นั้นเลย <laughs> ตื่นเต้น หัวใจเต้นแรงมาก เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอน เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ ประมาณนั้น ใครอยากได้อะไรเป็นพิเศษเนี่ย pre-order ได้นะคะ เราจะเอาเข้าร่วมพิธีกรรมให้นะคะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ย ถ้าเป็นลูกค้ารหัสพลิกชีวิตมงคลมันตาอยู่แล้วนะคะ ผ่อนได้ตลอดชีวิตนะ แต่แจ้งเงื่อนไขให้ชัดเจนนะคะ รันไม่อยากให้ติดกรรม เพราะว่าถ้าใครติดหนี้รันเนี่ย คูณไปอีกแสนเท่าล้านเท่านะ ชาตินี้ไม่ได้ใช้ใช้ชาติหน้า <laughs> คือรันต้องการคำว่าความชัดเจน ถ้าสมมติว่าแจ้งเบื้องบนไปแล้วว่าระยะเวลาที่เท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้ท่านติดกรรมแล้วนะ เป็นสัญญากรรมนะ ประมาณนั้นรันน่ะแบบสบายๆ เพราะว่ารายได้ที่เราขายของได้เนี่ยเราก็เอาไปทำบุญทำกุศลเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นลูกค้ารหัสพลิกชีวิตมงคลมันตาก็ผ่อนได้นะกำหนดระยะเวลามานะ ของไม่ว่าจะกี่หมื่นกี่แสนนะจะผ่อนเดือนละ100ก็ผ่อนได้นะ เอาเงินมาทำบุญร่วมกันนะคะรันอนุโมทนาแล้วก็อนุญาตนะคะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะ นะคะก็แจ้งรันได้นะ pre-order มาทางแอดมินเนาะ ว่าอยากได้อะไรบอกนะรันจะได้เอาโกยเข้าไปร่วมพิธีกรรม เพราะว่าพิธีกรรมวันนี้คือคำว่าปราบจริงๆนะ ดวงจิตดวงวิญญาณบ้านไหนที่เฮี้ยนเฮี้ยนนี่ บอกรัน เดี๋ยวรันจัดให้ เรื่องจัดการเนี่ยบอกรัน นะ รันจะมีสองภาคนะ ภาคโปรดเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่แสนดีนะ สายหวานสีขาว แต่ถ้าสายปราบเนี่ยก็จะเป็นสีดำ dark นิดนึงนะ เพราะว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอนะ ถ้าดีใครดีมาเราก็ดีกลับนะคะ แต่ถ้าใครไม่ดีมาเราก็จัดนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้ สิ่งที่มันไม่ใช่เข้ามาอยู่ในชีวิตเรานะคะ ดีไม่พอคัดออกค่ะ <laughs> ประมาณนั้น โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ